เหรียญ 10 บาทที่ระลึก 5 วาระ 5 เหรียญนี้มีราคา 10,000-100,000 บาทจริงไหมไปหาความจริงกันนะครับไป ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะครับผม และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่าถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เข้ามาบอกเข้ามาสอนได้นะครับเพราะว่าผมมาพูดในมุมของนักสะสมมือใหม่นะครับผมไม่ได้มาพูดในมุมของพ่อค้าผมไม่ได้มารับซื้อและผมไม่ได้หลอกลวงชาวบ้านนะครับ ผมพูดตามหลักความเป็นจริงนะฮะบางคนเขารับกันไม่ได้นะครับผมโอเคนะครับผมและขอบคุณพี่ๆหลายๆคนมากนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจเยอะมากนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมขออีกข้อหนึ่งได้ไหมครับผม ก่อนที่จะดูช่องไหนๆก็แล้วแต่ร้านใหญ่ๆช่อง YouTube ใหญ่ๆช่องเล็กๆก็แล้วแต่ช่องผมก็ช่องเล็กๆนะครับผม ก็เอาเป็นว่าอย่าด่าคอมเมนต์แบบนี้ได้ไหมฮะผมขอร้องทีได้ไหมครับเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ต้องการให้ผมทำคลิปใช่ไหมครับผม ก็คุณเข้ามาด่าผมเองแหมคุณเข้ามาด่าผมเอง ด่าแบบผมก็บอกว่าระวังโดนฟ้องนะมีการบอกว่า คดีแบบนี้ชนะมาเยอะแล้วผมเป็นคนจริงนะผมให้เบอร์โทรไปด้วยแล้วทำไมไม่โทรกลับมาผมถามหน่อยผมรู้ว่าคุณก็เข้ามาส่งทุกคลิปแหละทุกเผลอๆไม่แน่ก็ทุกคลิปแหละผมไม่รู้ว่าจุดประสงค์อะไรผมไม่เข้าใจนะครับผม จุดประสงค์ของเขามีเพื่ออะไรผมไม่รู้นะครับเข้ามาด่าผมนะครับด่าแรงด้วยนะครับผมแค่พูดว่าผมหลอกลวงตรงไหนผมถามหน่อยผมไม่ได้ไป ซื้อคนดูแบบยังไงไปบอกคนดูว่าผมรับซื้อแบบเท่านู้นเท่านี้ บางคลิปผมก็มีรับซื้อบ้างแต่ว่าไอ้ที่ผมรับซื้อเนี่ยมันไม่ได้มีหาง่ายๆหรอกคนอื่นเขาก็รับซื้อกันร้านใหญ่ๆช่อง YouTube ใหญ่ๆเขาก็รับซื้อกันเหมือนกันหมดแหละครับ ไม่ใช่ว่าจะรับซื้อทุกเหรียญแล้วก็ไปหลอกลวงชาวบ้านเขามันไม่ใช่นะครับผมบอกแล้วผมมาซื้อเหรียญที่ผมซื้อมาแล้วผมมารีวิวถ้าผมไม่ซื้อมาแล้วผมผลิตขึ้นเองได้ไหมฮะผมผลิตขึ้นเองไม่ได้นะฮะ แล้วบางทีผมพูดความจริงแล้วมันรับกันไม่ได้ไม่ชอบแล้วเข้ามาด่าผมเปลี่ยนช่อง YouTube อวตารมาแล้วก็คอยมาด่าวันเว้นวันวันเว้นวันทุกวันเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจุดประสงค์อะไรนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าคอมเมนต์แบบนี้เลยนะครับผมขอร้องทีนะฮะโอเคนะครับผมเข้าเรื่องเลยนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญ10 บาทที่ระลึก5 เหรียญ5 รุ่น 5 วาระนี้นะครับผม5 เหรียญ5 รุ่นวันนี้ 5 วาระนี้ราคา 2,000 บ้าง 10,000 บ้าง 100,000 บ้างจริงไหมนะครับผมเราไปตามหาความจริงกันนะครับผมไป โอเคนะครับทุกคน5 วาระนี้เอาเป็นว่าผมซื้อมาหลักร้อยเองนะครับผมหลักร้อยเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่ต่อเหรียญนะครับต้องเอาความเป็นจริงก่อนนะครับผมบางทีผมพูดผิดบ้างถูกบ้างมันก็ธรรมดาแหละครับมือใหม่มันก็ต้องผิดบ้างผมก็ไปศึกษาทุกวันนะครับผม ก็มันจริงนี่สำหรับบางช่องเขามีราคาต่อเหรียญก็หลักพันหลักหมื่นแล้วอะ สมมติว่าสำหรับบางช่องนะผมพูดถึงว่าเหรียญเดียวก็หลักพันแล้วเอาถ้า5 เหรียญก็ หลักพันก็คือบางช่องก็คือเล่นเป็นแสนเลยนะคุณลองไม่เชื่อคุณลองไป search ดูนะถ้าสมมุติว่า5 เหรียญเนี่ยเขาไม่ล่อเป็นแสนเลยเหรอคุณก็คิดดูเอา ก็เอาหลักเป็นความจริงก็มันไม่ใช่มันไม่ถึงถามว่าเหรียญที่มีราคาแพงๆมีอยู่จริงไหมมีอยู่จริงที่มีราคา ไม่ใช่ว่าทุกเหรียญจะขายได้เสมอไปผมพูดฟังให้จบก่อนที่จะมาคอมเมนต์ด่าผมซีซัวแบบนี้นะครับผมแล้วก็พอผมตอบกลับปุ๊บมีหน้ามาบอกว่า คดีแบบนี้ชนะมาแล้วทุกคดีผมไปทำอะไรให้คุณคุณเข้ามาเม้นเองคุณเข้ามาบอกว่าซื้อไม่จริงแล้วไม่ต้องพูดบ้างไม่ต้องพูดอีกเอาก็แปลว่าคุณไม่อยากให้ผมทำคลิปใช่ไหมแล้วก็หลอกลวงชาวบ้านผมไม่ได้ไปบอกว่าผมรับซื้อนี่ผมไม่ได้บอกว่ารับซื้อคุณดูแค่หน้าปกคลิปไม่ได้ใช่ไหมฮะผมพูดตามหลักความเป็นจริงนะครับเอาเป็นว่า5 เหรียญนี้ยังไม่มีราคานะครับผมประมาณนั้นนะครับ หลักสิบเองนะครับผมราคาเนี่ยประมาณนั้นหลักร้อยก็คือต้องซื้อเป็นชุดเท่านั้นแหละครับถึงจะถึงหลักร้อยนะครับโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับผมไป โอเคนะครับถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยขอโทษจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนจะทำให้คนที่ไม่ชอบผมถูกใจได้เสมอไปนะครับผมเอาเป็นว่าไม่รู้ว่าเข้ามาคอมเมนต์เพื่อจุดประสงค์อะไรนะครับผมบอกแล้วว่าช่องผมเน้นเรื่องราคา และก็ เอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับผมได้ประโยชน์บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องขออภัยผมก็บอกไปแล้วว่า ผมถามหน่อยมันจะมีเราก็ไม่อยากไปพูดถึงพวกเขานะครับผมมันมีช่องที่หลอกลวงเขาก็มี ต่ออ่านคอมเมนต์เปล่าตอบคอมเมนต์หรือเปล่าก็ลองไปดูใช่ไหมมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่าผมมีตัวตนอยู่จริงนะครับผมคอมเมนต์มาผมอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม เพราะว่าอะไรเพราะยืนยันว่าผมมีตัวตนอยู่จริงนะครับผมไม่จำเป็นต้องหลอกลวงคนดูนะครับ ผมถามหน่อยผมผิดตรงไหนเหรียญที่ผมซื้อมาแล้วผมมาทำคลิปและมารีวิวจุดประสงค์ของผมก็แค่นี้เองครับ เหรียญที่เราซื้อมาและเรารีวิวเราไม่ได้ไปขโมยใครเราไม่ได้ไปปล้นไปจี้ใครใช่ไหมครับเราไม่ได้ไปซื้อคนดูว่าเราไม่ได้ไปหลอกลวงคนดูว่าเราซื้อนะแบบนู้นแบบนี้นะผมบอกว่าผมไม่ได้รับซื้อบ้างไม่บ่อยนะครับผมไม่อย่างนั้นผมผลิตขึ้นเองไม่ได้นะครับทำขึ้นเองได้ไหมผมถามหน่อยใช่ไหมฮะประมาณนั้นนะครับเนี่ยวันเว้นวันมาเลยนะครับผมเปลี่ยนช่องไปช่องอวตารมาแล้ววันเว้นวันวันเว้นวันแหมเข้ามาด่าคนอื่นแล้วแหมจะฟ้องเขาด้วยนะบอกว่าจะชนะคดีว่างั้นนะฮะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ซีเรียสนะครับผมคุณจะฟ้องก็ฟ้องแค่นั้นครับ ก็จะได้รู้ว่าใครจะชนะกันแน่ครับผมมาคุณเข้ามาดูเองคุณเข้าผมบอกแล้วถ้าคุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านไปแค่นั้นเองมันก็จบง่ายนิดเดียวนะครับผม พูดชัดเจนขนาดนี้แล้วคุณก็ไม่พอใจคุณก็ยังมาเม้นยังไม่เปลี่ยนช่องมาเม้น ไม่จบกับผมไม่จบไม่สิ้นนะครับผม เพราะว่าจะมาฟ้องผมเพื่ออะไรผมถามหน่อยดิผมไม่ได้ไปโกงกินใครนี่ใช่ไหมเหรียญที่ผมซื้อมาผมมาทำคลิปแล้วผมบอกว่าผมซื้อมาเท่าไหร่ก็ ผมก็บอกเท่านั้นอ้าว สมมุติว่าผมซื้อมา100,000ผมก็ต้องบอกว่าซื้อมา100,000ใช่ไหมอ่ะอันนี้ผมซื้อมาหลักสิบผมก็ต้องบอกว่าซื้อมาหลักสิบก็ผิดตรงไหนครับต่อให้จะได้เนื้อหาไม่ได้เนื้อหาก็พูดตามความเป็นจริงนะครับผมก็เอาไว้ท่านผู้ชมหน้ามาใหม่มือมาใหม่ก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับก็พยายามไปดูหลายช่องหน่อยนะครับไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะครับผมประมาณนั้นนะเพราะว่าผมก็เป็นช่องเล็กๆนะครับผมก็ยังเป็นมือใหม่นะครับผมก็คงจะได้ประโยชน์บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณอย่างสูงนะครับ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเหรียญ5 บาทนะฮะ เหรียญ5 บาทปี 43 นี้มีราคาหลักพันหลักหมื่นถึง ซื้อขายได้ไหมเป็นแบบไหนอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หากพูดผิดพลาดประการใดพูดแรงไปบ้าง ตกหล่นอะไรไปบ้างก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ก็เข้ามาเม้นเองนะครับ ผมจะให้ผมทำยังไงล่ะครับใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ